อยู่อันศูนย์วิจัยท่าพระ
ตั้งแต่แม่วัยรุ่น
เออ ไปอยู่ศูนย์วิจัยท่าพระ
ครับ
เห็นเขาเฮ็ดจั่งซี้ล่ะนี่
เฮ็ดจั่งใด
เฮ็ดอันแข่วฟัน อันดัดฟัน
เหล็ก
เอาเหล็กใส่จั่งซี้ล่ะ
ครับ
มันเป็นลูกเคิ่งแหม ลูกฝรั่งแหม เขา ครับ คนฝรั่งมาอยู่อัน
สมัยก่อนเนาะ
เออ มาอยู่
คนที่เฮ็ดได้ก็ต้องแบบเป็นลูกฝรั่ง
เออ
คน มันแพงเนาะแต่ก่อนเนาะ
เออ แม่ว่าซั่น แข่วฝรั่งบ่คือแข่วคนไทยตั๊ว นี่มันเป็นแข่วตั๊กแตนตั๊วนี้ อีหลีแล้ว แล้วมาเว้าอยู่ซุมื้อนี่
โอ้ แม่คิดว่าเป็นแข่วตั๊กแตน
แม่น
มันเป็นจั่งใดแข่วตั๊กแตน
นี่ล่ะ นี่ล่ะ มันเป็นจั่งซี้ล่ะนี่
เอา เดี๋ยวจะแปะภาพแข่วตั๊กแตนกันเลย เปิ้ง นี่นะครับแข่วตั๊กแตน
นี่ล่ะ ยิงแค่ฟันออก นี่ล่ะ แข่วตั๊กแตน เขา มันยิ้มออกเห็นไหม แม่ มันบ่คือแข่วคนไทยตั๊ว นี่แข่วฝรั่ง มันเป็นแข่วตั๊กแตนตั๊ว เนี่ย ว่าซั่นจั่งซี้ล่ะ นี่ล่ะ บายมาเห็นซุมื้อนี่จั่งว่า โอ้ย สมพอเขาว่าบ้านนอกละบ้านนอกละแม่ <laughs> ยายหลิ่งบ่จักหยังเนาะ มื้อนี้แม่
แม่ แข่วเกียรติดีขึ้นคักบ่แม่
ไคอยู่
ฮะ
ไคอยู่
อ๋อ แต่ก่อนนั่นดินเห็นนะ อันเลี้ยงไป
เลี้ยงแล้ว
เก่งบ่หมอ
ไคอยู่
ปีหน้าก็ถอดแล้วล่ะแม่
เอาไปถอดมันให้หยัง เอาแม่นไว้จั่งซี้แหล้วหำ
บ่ แม่มันเจ็บ มามึง สิเปิดให้มึง
อ๋อ
แม่มึง
นั่นล่ะ มันเป็น โอ้ย มือไปถือกมันซื่อดอก โอ้ มันเป็นตุ่ม เป็นตุ่ม เป็นตูด เป็นตูดนี่ครับ
มันบาด
นั่นล่ะ
สาเหตุที่อยากถอด ใส่มันก็บ่ได้เคียงดอกแม่ แต่ว่าเหล็กมันขูดอยู่ทุกมื้อ แฮ่งเฮาเว้า แฮ่งเกียดสอนนักเรียนเด้อ สอนนักเรียนแบบ แฮ่งสอนแบบ เออ ปุ๊บ แฮ่งเว้าหลาย แฮ่งเว้าหลาย แฮ่งขูด ขูด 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 บัดนี้เป็นแผล
โอ้
กินข้าวบ่ได้ เจ็บ อาทิตย์หนึ่งมันก็เซาครับ
เอายาหม่องป้าย ยาหม่องเฮานี่
แม่นบ่
แม่น มันสิบ่มี นี่เจ็บเลย มันสิธรรมดา มันสิบ่เจ็บ